สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ป้าก็จะมาแนะนำนะคะ พี่น้องอันนี้เพราะว่าป้าก็กินกาแฟเพิ่งแล้วค่ะ พี่น้องนะคะเพราะว่าในจุดนี้ป้าก็แนะนำนะคะเป็นกาแฟซูยูนะคะพี่น้องอ่ากาแฟซูยูเนี่ยนะคะพี่น้องกินแล้วมันดีอีหลีนะคะ กินแล้วขับถ่ายได้เร็วแล้วก็อ่าทำให้ไม่อ่าทำให้แบบว่าเราอ่ะไม่มีผลข้างเคียงด้วยนะคะ เป็นการอ่าขับถ่ายตามปกติ ถ้าเกิดเราคนไหนที่แบบว่าอ่าอะไรนะไอ้ธาตุแข็งนะคะกินของซูยูอร่อย แล้วก็ดีแล้วก็ได้ผลจริง ๆนะคะ น้ำหนักลดยวบเลยนะคะ มันเป็นละลายไขมันด้วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ ถ้าเรากินเนี่ยนะคะวันละซองอยู่ค่ะ พี่น้องไม่ต้องกินวันละสองซองสามซองเหมือนยี่ห้ออื่นนะคะซูยูเขาช่วยได้นะคะ เป็นการที่เอ่อเอ่ออะไรนะบำรุงอ่าบำรุงร่างกายด้วยไม่มีผลข้างเคียง มันก็คือแบบว่ายังไงอ่ะคนเรากินนะคะ ชอบกินกาแฟนะคะ แต่ว่าโกโก้เนี่ยป้าไม่ชอบกินนะคะบางคนเขาก็อยากกินโกโก้ แต่โกโก้เนี่ยมันมันมันแล้วก็มันมีแบบอ่าคล้ายๆเอ่ออะไรผง จะเรียกอะไรนะคะนมนมเทียมอ่ะมันเยอะนะคะ มันกินแล้วมันเลี่ยนคือสำหรับป้านะคะ แต่ถ้ากินกาแฟน่ะ ป้าน่ะถนัดกาแฟนะคะ กินกาแฟแล้วมันรู้สึกว่าดีแล้วก็เห็นผลได้เร็วนะคะ มันเป็นการทำให้เราเนี่ยกระฉับกระเฉงนะคะแล้วกินแล้วมันรู้สึกว่าเราไม่โทรมน้ำหนักลดเร็วค่ะ พี่น้องนะคะ ป้ากินอะวันละกิโลเลยลดลงนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกดีควบคุมในการที่หิวแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่เป็นโรคกระเพาะด้วยนะคะ เราก็กินอะไรลงท้องนิดนึงเพราะว่าคนที่เคยกินเยอะๆมันก็ลดลงค่ะพี่น้องเราต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่ากินกล่องนึงแล้วว่าอู้มันเนี่ยลดลงไปเลยไม่ได้นะคะ เราก็ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้องเพราะว่ายิ่งคนทำงาน ตอนนี้ป้าลดวันละหนึ่งกิโลนะคะที่ใส่เสื้อผ้า เอ็กซ์ แอล ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ป้าน่ะใส่ไซส์ M แล้วค่ะลดไปสี่กิโลเต็มๆนะคะ จากน้ำหนักเจ็ดสิบ อ่าหก เจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะคะลดเหลืออยู่แค่เจ็ดสิบสามกิโลแบบอืเห็นผลป้าประทับใจไง ป้าก็เลยบอกว่าเนี่ยป้ากินของซูยูนะคะ พี่น้องมันคืออ่าประทับใจเต็มให้ป้ากินได้แล้วก็คือวันไหนท้องผูกแรงๆป้ากินนะคะใหม่ๆนี่รับไม่ได้นะคะ ขี้ไหลแตกโปะๆๆเลย เพราะร่างกายลำไส้เราอ่ะมันรับไม่ได้นะคะ เราต้องกินครั้งแรกเนี่ยอย่าไม่ต้องตกใจนะคะ เริ่มแรกป้าดีท้องเสียมากเลยเพราะไปกินอย่างแรงเลยนะคะเราต้องค่อยๆปรับบางทีใหม่ๆเนี่ยถ้าคนไม่ท้องผูกมากกินครึ่งซองก่อนก็ได้ค่ะ แล้วจะไปท้องเราเริ่มเริ่มแบบปรับปรุงท้องอ่ะเริ่มปรับสภาพได้ปั๊บกินเต็มหนึ่งซองเลย บางคนก็ใส่น้ำเยอะหน่อยก็ได้นะคะ อย่างถ้วยอย่างเงี้ยนะที่น้องนะเต็มถ้วยเลยพอดีค่ะนะบางคนเขาจะถ้วยเล็กๆอยากแบบมันอันนั้นมันแรงเกินนะคะพี่น้องคือว่ามันก็ประมาณสักหกชั่วโมงอะมันจะออกฤทธิ์นะคะ ถ้าเราไปทำงานอะรีบเข้าห้องน้ำอะคือมันเข้าห้องน้ำครั้งเดียวมันจบเลยนะคะ อันนี้สำหรับการที่อ่าของป้านะคะ คนอื่นจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ป้าแนะนำของซูยูดีมากๆค่ะพี่น้องนะคะก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโปรนะคะ พี่น้องอ่าซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ ป้าก็จะจัดโปรให้ลูกค้านะคะ เป็นลูกค้าใหม่นะคะ พี่น้องเพราะว่าคนไหนที่อยากจะทดลองดื่มอ่านะคะพี่น้องทานกาแฟเพื่อนะคะสลายไขมันนะคะพี่น้องลดน้ำหนักได้ดีควบคุมนะคะ พี่น้อง นะเขาคือเขาก็ผลิตจากนะคะสารพืชนะคะพี่น้องอ่าจากธรรมชาตินะคะพี่น้องมันก็คือไม่เป็นผลข้างเคียงกินแล้วดีค่ะนะคะตาไม่ลายนะคะไม่หน้ามืดไม่อะไรอันนี้คือสำหรับป้านะคะป้าทดลองมาแล้วสามเดือนนะคะนี่แหละค่ะป้าถึงบอกว่าเนี่ยค่ะป้าก็เลยอยากบอกนะคะอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะที่ป้ากินอยู่ควบคู่กันนะคะเวลามันหมดนะป้าก็เอาของเยนีมากินนะคะก็คือนะนีกาแฟนะคะพี่น้องอ่ามันเป็นผลนะคะอ่อนนิดนึงนะคะอ่าราคาก็พอซื้อได้นะคะเพราะว่าไอ้จุดนี้จะอ่อนกว่าของซูยูถ้าซูยูจะแรงกว่านิดนึงนะคะอ่ากินแล้วได้ผลกันเหมือนกันค่ะอันนี้ก็คือกินแบบเบาๆนะคะเพราะว่าเราถ่ายก็อ่าห้าหกชั่วโมงก็ออกฤทธิ์เหมือนกันค่ะพี่น้องแต่ถ้าของไอ้ของอ่าเยนีเนี่ยนะคะพี่น้องกาแฟเนี่ยนะคะมันจะทานสองห่อต่อวันก็ได้นะคะพี่น้องก็ไม่มีผลไม่มีผลข้างเคียงนะคะเพราะว่าถ้าอยากลดเร็วก็สามชั่วสามสามอ่าซองต่อวันเนี่ยมันเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าร่างกายเดี๋ยวรับไม่ไหวเราค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะเอ่อเช้าแก้วหนึ่งเย็นแก้วหนึ่งก็ได้ค่ะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานบางทีอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะกินนู่นกินนี่ดูทีวงทีวีใช่ไหมคะแล้วก็กินแบบสบายๆถ้าเราต้องออกกำลังกายด้วยนะคะออกกำลังกายแล้วมันรู้สึกว่าจะทำให้เรากระปี้กระเป๋าอ่าไม่ไม่มีง่วงไม่มีอาการตาลายตาแฉะเหมือนป้าเคยกินหลายยี่ห้อใช่ไหมคะอันนี้ป้าเลยบอกว่ากินแล้วมันดีนะคะป้าถึงทดลองมาแล้วนะคะกินควบคู่กันนะอันนี้ป้าก็เลยบอกว่าแนะนำให้นะคะตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะสั่งตอนนี้นะคะก็คืออ่าซื้อนะคะพี่น้องปูนะคะซื้อสองแถมหนึ่งป้าก็จะแถมให้เลยนะคะป้าไม่ได้หวังกำไรอะไรอันนี้คือเป็นการที่สมนาคุณลูกค้านะคะใหม่นะคะป้าก็เพิ่งเริ่มอ่าจะจัดทำนะคะเพราะว่าสั่งไว้เมืองไทยของมาลงปั๊บถ้าใครสั่งนะคะพี่น้องนะคะโอนเงินปั๊บป้าก็จะให้อ่าส่งฟรีนะคะถ้าเกิดโอนโอนจ่ายนะคะอ่าไม่ต้องเสียค่าโอนมาค่าส่งนะคะถ้าเกิดเก็บปลายทางนะคะพี่น้อง มันก็ลำบากหน่อยแต่ช่วงนี้ป้ายังไม่มีคนที่จะอ่าจะส่งปลายทางใช่ไหมคะมันยังไม่มีอ่าแอดมินป้าเพิ่งเริ่มทำมันไม่มีคนส่งให้ถ้าส่งเนี้ยมันก็ค่าขนส่งมันแพงนะถ้าเกิดค่าขนส่งจัดส่งเลยเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะบวกเข้าไปนะคะอันนี้ก็คือเก็บปลายทางนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะอ่าป้าก็ต้องให้อ่าอ่าอะไรนะเคอรี่ใช่ไหมมอไซค์เนี่ยนะคะพี่น้องเขาก็ต้องไปส่งใช่ไหมคะอ่าถ้ามีเยอะไหนถ้าเกิดโอนจ่ายเลยเนี่ยนะคะพี่น้องมันก็ต้องคือนะคะอ่าก็ต้องส่งฟรีเลยนะคะพี่น้องซื้อสองแถมหนึ่งนะคะป้าก็จะโปรโมทอ่าให้ตัวตัวนี้นะคะราคาก็ประมาณอ่าพันพันร้อยยี่สิบบาทนะคะพี่น้องพันร้อยยี่สิบบาทรวมค่าส่งด้วยนะคะอันนี้ถูกมากนะคะป้าคิดค่าอ่ากำไรกล่องละร้อยบาทร้อยบาทสองกล่องสองร้อยบาทเดี๋ยวหักค่าใช้จ่ายค่าแอดมินค่าขนส่งป้าแทบจะไม่ได้อะไรเลยคือโปรโมทนะคะพี่น้องนะโปรโมชั่นนะคะพี่น้องถ้าเกิดต่างประเทศคนไหนที่อยากจะได้ใช่ไหมอ่า add มาค่ะพี่น้องป้าก็จะส่งให้นะคะอ่าก็จะบวกค่าส่งก็ประมาณแปดยูโร นะคะ เริ่มต้นนะคะแปดยูโรนะคะ เพราะว่าในจุดนี้มันยังไม่ถึงกิโลถ้าเป็นกิโลก็กิโลก็ต้องสิบยูโรขึ้นไปนะคะ มันก็ยังบอกว่านี่แหละค่ะจุดนี้ถ้าต่างประเทศ ก็ต้อง contact มากับป้าอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าอยู่ไม่ไกลป้าก็เอาสามารถเอาไปส่งได้นะคะ อันนี้นะคะขอบคุณมากมายนะคะคนไหนที่อยากคิดจะอุดหนุนป้าส้มนะคะ สนับสนุน เดี๋ยวป้าก็จะซื้อของมาขายเสื้อผ้ามั่งหรือขายของจุกจุกจิกจิกนะคะในในเบลเยียมนะคะคนในคนไทยอยากจะฝากซื้อนะคะ เครื่องสำอางแป้งเปิ้งหรือน้ำหอมอะไรเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดมามันส่งไปได้นะคะป้าหิ้วไปได้เนี่ยป้าก็จะเอาไปให้นะคะ เพราะว่ามันต้องซื้อเยอะไม่ได้ไปงั้นมันก็ต้องโดนตมใช่ไหมเท่าที่จะเอาไปได้ป้าก็ต้องเอาอะไรมาป้าก็ต้องจ้างเขาหิ้วใช่ไหมคะอันนี้ป้าก็เลยมาเอ่อคุยนะคะพี่น้องให้ว่าเออเผื่อมีคุณลูกค้าคนไหนอยากจะฝากป้าส้มหนูอยากได้กระเป๋าเออนะอ่าแบรนด์เนมไอตัวเนี้ยไอที่ราคาแพงป้าไม่รับนะคะ เพราะว่ามันเสียภาษีต่อหมอนะคะ เพราะว่าเอออย่างเกตอย่างเงี้ยนะใช้ดีละอะไรเนี่ยดีค่ะนะคะโอนเงินตังมาปั๊บแล้วป้าซื้อให้ถือไปให้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าจะส่งไปเลยก็ได้นะคะเคอรี่แต่ว่าค่าส่งมันแพงนะคะ เพราะว่าได้ของแท้เลยนะคะ ในจุดนี้เพราะว่ามันมีหลายยี่ห้อถ้าใบกระเป๋าสตังค์เล็กใบน้อยๆอะไรโอเคเนี่ยได้อยู่ค่ะพี่น้องนะถ้าเกิดใบราคาราคาหมื่นกว่าขึ้นไปเนี่ยสองหมื่นเดี๋ยวโดนภาษีกินตมจับไม่คุ้มเดี๋ยวนี้ไม่ว่าเรา ก็ขอบคุณมากมายนะคะ พี่น้องพอดี เดี๋ยวคุยกันค่ะ